สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชายนะครับวันนี้เรามีพระเครื่องสวยๆของหลวงปู่มหาศิลามาแบ่งปันอีกเช่นเคยครับ วันนี้บอกเลยว่านะฮะทีเด็ดเลยนะครับนะคัดสวยๆมาให้สำหรับพี่น้องนะครับที่เราที่เข้ามารับชมใหม่และก็เก่านะครับนะที่ขอบคุณที่มาอุดหนุนน้องนะครับน้องมีจัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับถ้าหากชอบสนใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรนะครับนะ อ่าวัตถุมงคลล้วนเป็นของหลวงปู่มหาศิลาทั้งนั้นเลยนะครับนะบอกเลยว่าใครชอบนิยมนะฮะรุ่นไหนนะครับสามารถจัดกันเข้ามาได้เลยนะครับนะยังมีพระปิดตาพรหมการนะครับพญาครุฑนะฮะแล้วก็หลวงพ่อโสธรนะครับนะของหลวงปู่มหาศิลานะครับแล้วก็มีพระกิ่งศิลาภรณ์มหามงคลแล้วก็มี อ่าพระพุทธชินราชนะครับนะรุ่นศิลาภรณ์มหามงคลอีกเช่นกันนะครับนะวันนี้เรามีพระที่สวยมาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเคยครับ ถ้าหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะพี่นะจำชื่อรุ่นหรือจำอันดับอ่าอันดับขององค์พระไว้นะฮะบอกเลยนะครับจัดส่งฟรีนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะพี่ชายนะครับไม่ต้องโอนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยครับรายการที่หนึ่งมาเป็นอ่าพญาครุฑนะครับนะรุ่นกินบ่อเสี่ยงนะครับกินบ่อเสี่ยงแปลว่านะครับน้ำมีกินไม่มีหมดไม่มีอดนะครับตลอดปีตลอดชาตินะครับผมบอกเลยว่ารุ่นนี้มีกินมีใช้นะครับพญาครุฑมหาเศรษฐีครับ มาลุยกันการที่หนึ่งกันเลยครับนะเป็นวัดจัดสร้างทั้งนั้นนะครับนะเป็นของอาพญาครุฑของหลวงปู่มหาศิลาครับรายการนี้พี่นะสวยๆอย่างนี้ครับนี่ พญาครุฑนี่ฮะนี่ฮะ เรามาดูเลข code number กันดีกว่าครับเลข code number หมายเลขหก เลข code number หมายเลขหกนะฮะงานพุทธศิลป์นะครับ พญาครุฑงานพุทธศิลป์ครับไม่ใช่งานหล่อโบราณนี่พี่เป็นพญานี่ครับดูงานชุบนี่ครับในรายการนี้เนื้อสามกษัตริย์พี่เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่หนึ่งองค์ครับเลข code number ตัวเดียวหมายเลขหกครับ รายการนี้น้องขอแบ่งปันพี่น้องที่หกร้อยบาทเท่านั้นพี่น้องขอแบ่งปันพี่น้องที่หกร้อยบาทเท่านั้นพี่พญาครุฑนะครับองค์นี้นะครับหมายเลขหกนะครับรายการที่หนึ่ง ต่อมาเป็นหมายเลขสองครับเป็นเนื้อแบ็คทองนะครับรายการนี้เป็นเนื้อแบ็คทองนะครับ เลข code number พี่หมายเลขห้าเจ็ดนะครับหมายเลขห้าเจ็ดพี่พญาพญาครุฑแบ็คทองนะ นะฮะแบ็คทองนะครับสวยๆอย่างนี้นะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นพี่รายการนี้น้องขอแบ่งปันพี่น้องที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะพญาครุฑนะครับแบ็คโรเดียมลายทองครับ มาลุยต่อครับรายการที่สามนะครับรายการที่สามเป็นเนื้อทองฝาบาทลงยาขาวแดงพี่เนื้อทองฝาบาทลงยาขาวแดงมาดูเลข code number กันพี่จ๋า มาดูเลข code number กันหมายเลข code number หกหนึ่งครับหมายเลข code number หกหนึ่งครับพี่ นี่ฮะ ลงยาหน้าหลังสวยๆอย่างนี้ครับพี่ชายครับสีทองอร่ามเหมือนดุจดังทองคำ นะครับรายการที่สามพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนะสำหรับใครที่อยากให้เลี่ยมนะครับเลี่ยมได้ครับเพิ่มเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับนะครับผมเอาตัวอย่างงานเลี่ยมให้ดูครับ นี่ครับพี่ชายครับสำหรับใครอยากเลี่ยมนะครับนะเลี่ยมสามารถทำเป็นกรอบพายเงินพายทองได้กรอบสีได้เขียวแดงน้ำเงินฟ้าดำม่วงนะครับมีทุกสีเลยนะครับนะบอกเลยว่าเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับนะถ้าพี่น้องไปจัดให้ที่อื่นเลี่ยมนะครับผมบอกเลยว่ายังไงก็แพงแน่นอนพี่นะครับยังไงก็เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแน่นอนไม่ต้องไปเสียเวลาด้วยครับน้ำอยู่กับผมนะฮะเดี๋ยวเลี่ยมให้ไปให้พร้อมเลยนะครับ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการที่สี่ครับเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับเป็นลงยาชมพูพี่ลงยาชมพูดำนะครับมาดูเลข code number กันพี่จ๋า มาดูเลข code number กันครับหมายเลขโค้ดหมายเลข สองสามพี่เลข code number สองสามพี่พญาครุฑสวยๆองค์นี้นะครับองค์ที่สี่พี่นะครับแบ่งไปพี่น้องเพียงแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับแบ่งไปพี่น้องเพียงแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทพี่สวยๆอย่างนี้ครับนะของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นี่ฮะมาลุยกันต่อพี่ชายรายการที่ห้าครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะฮะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับนี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับนะฮะ นี่ครับพี่ชายนี่ครับเป็นงานหล่อสมัยใหม่ครับเป็นงานหล่อพุทธศิลป์นะครับหรือเรียกว่างานจิวเวลรี่นะครับ นี่ครับมาดูเลขโค้ดกันพี่ชายนะครับเลข code number กันครับนี่ครับต่อโซลานี่ครับมาดูเลข code number กันหมายเลข code number แปดหกพี่ชาย หมายเลข code number แปดหกนะครับนี่ฮะ หมายเลข code number แปดหกพี่สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ฮะอยากให้เก็บได้เก็บพี่นะฮะลงยาสองสีครับลงยาเขียวแดงครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องสี่ร้อยห้าสิบบาทเลยนะพี่แบ่งปันพี่น้องเพียงแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับนะเอาไปใช้ได้เลยนะครับรายการที่ห้ามาลุยต่อพี่ชายรายการที่หกครับเป็นเนื้อทองฝาบาทซาตินครับรายการนี้เป็นรายการซาตินนะครับมาดูเลข code number พี่จ๋า มาดูเลข code number กันครับเลข code number หมายเลข สองแปด สองแปดสามนะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์สองเอ้ยสองแปดเจ็ดนะมีหางครับสองแปดเจ็ดนะครับพี่เลข code number นะครับเนื้อทองฝาบาทซาตินครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องเพียงแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับแบ่งปันพี่น้องเพียงแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับพี่ชายแต่ถ้าใครยกคู่องค์สี่ร้อยบาทผมคิดเพียงแค่แปดร้อยครับยกคู่กันไปได้เลยครับจัดส่งฟรีนะครับ มาลุยต่อพี่ชายรายการต่อไปครับรายการเจ็ดครับเป็นเนื้อนวะโลหะผิวรุ้งครับเป็นเนื้อนวะโลหะผิวรุ้งพี่องค์ที่สวยจริงๆครับรายการนี้สวยจริงๆครับเนื้อนวะโลหะผิวรุ้งพี่เลข code number พี่หนึ่งสี่ห้าสองครับเลข code number หนึ่งสี่ห้าสองตอกนอชัดเจนพี่ตอกโสราหลวงปู่มหาศิลาพี่นะครับรายการนี้พี่นะรายการที่เจ็ดเนื้อนวะผิวรุ้งพี่รายการนี้อย่างสวยรายการนี้แบ่งปันพี่ห้าร้อยบาทครับรายการนี้แบ่งปันพี่ห้าร้อยบาทครับเนื้อนวะโลหะครับรายการที่เจ็ดครับ ต่อมาเป็นรายการที่แปดครับเป็นเนื้อนวะข้าเบ้าพี่นะครับเป็นเนื้อนวะข้าเบ้านะครับนี่ครับเป็นปูนเป็นก้อนๆอย่างนี้ครับเนี่ย เป็นเนื้อนวะข้าเบ้านะครับนะแบ่งปันพี่น้องในราคาเดิมพี่แบ่งปันพี่น้องในราคาย่อมเยาครับ รายการนี้ผมขอห้าร้อยบาทแล้วกันพี่ชายรายการนี้ขอห้าร้อยบาทแล้วกันเลข code number หนึ่งห้าเก้าเลข code number หนึ่งห้าเก้าเนื้อนวะข้าเบ้าพี่ลงยาจะสวยอย่างนี้เนื้อนวะข้าเบ้าลงยาสวยอย่างนี้ครับจัดไปพี่ชายแบ่งปันไปห้าร้อยบาทนะครับจัดส่งฟรีครับรายการที่แปดครับ ต่อมาครับเรามาดูกันต่อครับรายการที่เก้าครับเป็นพระปิดตาพรหมการนะครับนะฮะนี่ พระปิดตาพรหมการครับรายการนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับมาดูเลขโค้ดกันพี่จ๋าเลข code number หนึ่งเก้าสี่ครับเลข code number หนึ่งเก้าสี่ครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องเพียงแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับแบ่งปันเพียงน้องสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับรายการที่เก้า รายการที่สิบครับมาเปิดกันต่อลุยกันต่อครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟโบราณเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟโบราณครับเลข code number หนึ่งห้า เก้าเจ็ดครับเลข code number หนึ่งห้าเก้าเจ็ดครับเนื้อทองแดงผิวไฟโบราณครับรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีถึงบ้านจัดส่งฟรีถึงบ้านครับรายการนี้รายการที่สิบครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับเป็นเนื้อสนิมแดงครับรายการที่สิบเอ็ดครับเป็นเนื้อสนิมแดงพี่รายการนี้สวยๆเลยนะครับดูให้ถูกใจพี่นะครับบางคนชอบใส่คลาสสิกต้องเป็นเนื้อสนิมแดงนี่ครับ คมๆครับนิ้วครบนี่ฮะ บล็อกสวยครับนิ้วครบบล็อกสวยบล็อกคมพี่นี่ฮะ ยันคมกิ๊บครับไม่มีขาดไม่มีเกินครับ รายการนี้นี่ครับนะเลขค้นเบอร์สองหลักด้วยพี่นี่ฮะเนื้อสนิมแดงพี่เลขค้นเบอร์สองหลักสามแปดครับเลขค้นเบอร์สองหลักสามแปดรายการนี้สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีถึงบ้าน นะครับรายการนี้รายการที่สิบเอ็ดครับต่อมาเป็นรายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำพี่ชายเป็นเนื้อทองแดงรมดำพี่ชายนี่ครับรายการนี้เลขค้นเบอร์สามหลักใช่ไหมพี่เลขค้นสามหลักมาส่องกันพี่เลขค้นเบอร์สามหลักสามสามแปดครับสามสามแปดพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องกันไปสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีถึงบ้าน นะครับ มาดูกันต่อพี่ชายรายการต่อไปรายการที่สิบสามครับเป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากทองทิพย์เนื้อมหาชนวนหน้ากากปองลูกปืนหน้ากากทองทิพย์ผิวลุ้งนะครับ มาดูเลขค้นเบอร์สองหลักกันครับพี่เลขค้นเบอร์สองหลักกันครับพี่หมายเลขค้นเบอร์สามสี่ หมายเลขค้นเบอร์สามสี่รายการนี้เป็นรายการพิเศษครับมีหน้ากากขึ้นมาด้วยครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีครับรายการนี้จัดเพียงสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีครับรายการที่สามนะครับ ต่อมาการที่สี่ครับเป็นเนื้อสนิมเขียวนะครับรายการนี้เป็นเนื้อสนิมเขียวใส่คลาสสิกโบราณนะครับเอาไปจับคู่กับสนิมแดงได้เลยพี่นะครับจับคู่สนิมแดงได้เลยผมคิดแค่เจ็ดร้อยบาทถ้าสนับสนุนคู่สนิมแดงนะครับสนิมเขียวสนิมแดงจับคู่กันที่เจ็ดร้อยบาทนะครับองค์เดียวพี่คิดสี่ร้อยนะครับพี่ชายนะครับองค์เดียวคิดสี่ร้อยนะครับเลขคนเบอร์สามเก้าสองนะครับเลขคนเบอร์สามเก้าสองพี่นี่ครับเอาไปคู่เลยพี่คิดเจ็ดร้อยนะครับแต่ใครแยกครับนะสี่ร้อยบาทจะส่งให้พี่ครับ ต่อมารายการที่สิบห้าครับรายการที่สิบห้าครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับรายการนี้เป็นการพิเศษนะครับเซอร์ไพรส์ต่อแปดรอบนะครับรายการนี้เซอร์ไพรส์ต่อแปดรอบนะครับนี่ครับเลขคนเบอร์สามหกสองนี่ครับต่อแปดรอบนะครับ นี่ครับต่อแปดรอบนะพี่ชายนี่ฮะให้ดูนะครับต่อแปดรอบนะครับรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีครับพี่ชายนะฮะ นะฮะรายการนี้รายการที่สิบห้าครับ ต่อมารายการที่หกครับเป็นเนื้อมหาชนวนธรรมดาครับไม่มีต่อแปดรอบนะครับนำเรียบกรอบพร้อมใช้ครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องเพียงแค่ห้าร้อยบาทพี่เอาไปใช้งานได้เลยห้าร้อยบาทพี่เอาไปใช้งานได้เลยครับเลขค้นเบอร์สองศูนย์สี่ครับ ใช่ไหมพี่เลขค้นเบอร์สองศูนย์สี่นี่ครับเดี๋ยวขอส่องกล้องไป เลขค้นเบอร์สองศูนย์สี่ครับนี่ฮะ เอาไปใช้งานได้เลยพี่คล้องคอได้เลยพี่สวยๆอย่างนี้เลี่ยมผิวเก็บผิวสวยๆเลยครับนี่ฮะ นี่ครับรับไปเลยพี่ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีพี่รายการที่สิบหกครับ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับเป็นรุ่นเศรษฐีพันล้านนะครับนะเป็นพระเดชสมเด็จสงไก่นะครับเลขคนเบอร์สองศูนย์หก เลขคนเบอร์สองศูนย์หกครับเศรษฐีพันล้านเนื้อทองแดงผิวไฟหลามอย่างนี้พี่เนื้อทองแดงผิวไฟออกส้มๆสวยๆอย่างนี้พี่นะเส้นอักขระคมชัดเจนพี่นี่ฮะรายการนี้เพียงแค่สามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีพี่สามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีครับไม่เอากรอบคิดสองร้อยห้าสิบครับไม่เอากรอบคิดสองร้อยห้าสิบรวมจัดส่งให้ด้วยครับนะนี่ฮะมีเป็นรุ่นเลขเองนะครับนะมีรุ่นผิวรุ่นลงยากันด้วยนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบแปดครับรายการที่เป็นพ่อโสธรนะครับของหลวงปู่มหาศิลานะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่ห้าครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่ห้านะฮะจัดสร้างในสวนสงเกเปะนะฮะ นี่ครับหลวงพ่อโสธรนะครับของหลวงปู่มหาศิลาพี่เนื้อกระไหลเงินขุดเงาพี่เนื้อกระไหลเงินขุดเงาพี่นะครับเก็บได้เก็บนะครับนะสวยมากนะครับรายการนี้สวยจริงๆเนื้อกระไหลเงินขุดเงาพี่รายการนี้เปิดเพียงแค่ห้าร้อยบาทครับนะเปิดเพียงแค่ห้าร้อยบาทพี่จัดส่งให้ฟรีครับพี่ชาย มาลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปนะครับนะรายการนี้รายการที่สิบเก้าครับรายการที่สิบเก้านะดูเลขโค้ดเบอร์พี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองศูนย์เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองศูนย์ครับรายการนี้ห้าร้อยบาทพี่จัดส่งให้ฟรีนะครับ ต่อมารายการที่ไปครับรายการที่ยี่สิบครับ รายการยี่สิบครับเป็นเนื้อกระไหลเงินเหมือนเดิมพี่นะเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่ศูนย์เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่ศูนย์จะสวยงี้พี่เก็บได้รีบเก็บเลยเก็บได้รีบเก็บครับพี่ชายนะครับรายการนี้รายการที่ยี่สิบครับนะห้าร้อยบาท ต่อมาครับรายการถัดไปนะครับ รายการถัดไปครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ รายการยี่สิบเอ็ดครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับตอนนี้เหลือองค์เดียวแล้วพี่ตอนนี้เหลือองค์เดียวนะครับเลขโค้ดเบอร์สี่สามครับเลขโค้ดเบอร์สี่สามนั่นเนื้อกระไหลทองขุดเงาพี่เนื้อกระไหลทองขุดเงาพี่นี่ฮะเหลือองค์เดียวแล้วพี่นะรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับพี่ชายนะครับมาดูรายการถัดไปครับนะรายการนี้เป็นเนื้อลมดำขุดเงาขุดเงาทองพี่เลขโค้ดเบอร์เจ็ดเก้าเลขโค้ดเบอร์เจ็ดเก้าพี่รายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีครับพี่ชาย ต่อมาครับรายการนี้ครับรายการถัดไปนี้ครับนะเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งด้วยครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งด้วยนะผมขอสี่ร้อยไอ้ขอห้าร้อยแล้วกันพี่ไอ้อันนี้ผิดผิด อันเนี้ย ขอโทษพี่อันเนี้ยสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยนะครับส่วนอันเนี้ยครับนะเลขโค้ดหนึ่งหนึ่งเนี่ยผมขอห้าร้อยบาทนะครับเลขเบิ้ลด้วยครับเลขเบิ้ลขอห้าร้อยบาทพี่ใครปิดได้ปิดมาพี่ใครปิดได้ปิดมาเลขเลขโค้ดเบิ้ลด้วยครับในรายการนี้รายการยี่สิบสามพี่นะครับ อ่าส่วนอันนี้ครับน้องชายฝากมาพี่ชายนะครับน้องชายฝากมานะครับนะเลขโค้ดต้องไปลุ้นกันทีพี่นะเลขโค้ดผมจำไม่ได้แล้วพี่นี่ครับน้องชายผมไปเลี่ยมมาครับนะ เป็นเลี่ยมมาแล้วก็ผมขอปิดมาครับเพราะสามกษัตริย์ผมหมดพอดีเลยครับนะ อ่าราคานี้ราคาเดิมพี่ชายนะครับรวมเลี่ยมด้วยเจ็ดร้อยบาทนะครับรวมเลี่ยมด้วยเจ็ดร้อยบาทครับพี่ชายนี่ฮะ เนื้อสามกษัตริย์นะครับ สามเค นี่พี่เลี่ยมไปพร้อมใช้เลยครับเลี่ยมดำพร้อมใช้งานพี่เก็บเนื้อสวยนะผิวอ่าผิวเตินอยู่เหมือนเดิมพี่นะฮะแล้วรีบเก็บผิวงี้นะครับพี่นะกล่องพร้อมปกตินี่ครับนะรายการที่เจ็ดร้อยบาทพี่ชายเลี่ยมพร้อมใช้เลยนะครับรายการนี้รายการยี่สิบสี่ครับ ต่อมาบริการยี่สิบห้าครับรายการยี่สิบห้าครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะพี่จ๋าเนื้อทองแดงซาตินเลขคนเบอร์หนึ่งห้าศูนย์เลขคนเบอร์หนึ่งห้าศูนย์พี่รายการนี้แบ่งปันราคาเดิมครับสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีครับรายการยี่สิบห้าครับต่อมารายการยี่สิบหกครับรายการยี่สิบหกเป็นเนื้อทองแดงเป็นเนื้อทองแดงรมดำพี่เลขคนเบอร์เก้าสามหนึ่งเลขคนเบอร์เก้าสามหนึ่งพี่รายการที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเก็บได้เก็บเลยพี่เดี๋ยวครับมาลุยกันต่อพี่ชายครับรายการต่อไปครับนะ รายการยี่สิบเจ็ดครับเป็นเนื้อทองระฆังซาตินครับเนื้อทองระฆังซาตินพี่รายการนี้เลขคนเบอร์เก้าหกหนึ่งเลขคนเบอร์เก้าหกหนึ่งแบ่งปันพี่น้องกันไปครับราคาเดิมสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายสี่ร้อยห้าสิบบาทเอาไปใช้กันได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นรายการยี่สิบแปดครับรายการยี่สิบแปดครับเป็นเนื้อชนวนนะครับเลขคนเบอร์สองสามห้าเลขคนเบอร์สองสามห้าครับรายการนี้แบ่งปันสี่ร้อยห้าสิบบาทครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่ชายนะครับปิดได้ปิดนะครับนะ ต่อมาเป็นรายการต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นเนื้อสนิมเขียวนะครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับนะรายการยี่สิบเก้าเนื้อสนิมเขียวครับนี่ฮะสายคลาสสิกโบราณต้องมีพี่เลขคนเบอร์สามหกสี่เลขคนเบอร์สามหกสี่ครับสายคลาสสิกนี่ นี่ฮะ พี่ดูความสวยนะครับความสวยความคลาสสิกนะครับเก็บได้เก็บพี่ชายครับรายการนี้เพียงแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่รายการยี่สิบเก้าต่อมารายการสามสิบครับนะฮะเป็นรายการคลาสสิกอีกหนึ่งรายการครับเป็นเนื้อทองแดงข้าวเบ้าพี่เลขคนเบอร์แปดสามเลขคนเบอร์แปดสามเนื้อทองแดงข้าวเบ้าพี่จ๋านี่ฮะรายการนี้แบ่งปันพี่น้องพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านครับราคาจองอยู่ที่สามร้อยเก้าเก้าแล้วพี่นะฮะรายการนี้นะฮะ ต่อมาเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดครับรายการสามสิบเอ็ดครับเป็นพระพุทธชินราชนะครับเป็นพิมพ์พระพุทธชินราชนะครับรุ่นศิลาภรณ์มหามงคลเป็นเนื้อทองแดงรมดำพี่จ๋าเนื้อทองแดงรมดำพี่เลขคนเบอร์เก้าหนึ่งเจ็ดครับ ดูดูเนี่ย ไปเลยเนี่ย
ไปแล้วเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว
เนี่ยดูดู มีไฟเพิ่มเข้าไปอีกอะ
จี้เข้ามาดิ จี้ที่กล้องดิ ขยับขึ้นมาให้ชิดกล้องหน่อยเออ
ดูดิ
พี่ตาย
ชัด
มันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
เออ มันไม่เหมือนเดิมแต่คล้ายๆ
งั้นทาเอาได้ปะ
ฮะ
ไม่ต้องพ่นอ่ะ
อะไรนะ
ก็คือทาเอา
ทาเอา ทา ทาก็ได้
ครับเลขโค้ดเบอร์เก้าหนึ่งเจ็ดนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่สามสิบสองครับรายการที่สามสิบสองเป็นเนื้อทองแดงโบราณครับเป็นเนื้อทองแดงแกล่โบราณนะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์สาม ขออนุญาตส่องพี่นะเป็นเลขโค้ดเบอร์สาม เก้าหกครับเลขโค้ดเบอร์สามเก้าหกครับเป็นรายการที่สามสิบสองพี่ชายรายการที่สามสิบสองพี่รายการที่สามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับรายการที่สามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับรายการที่สามสิบสองนะครับ รายการที่สามสิบสามครับรายการที่สามสิบสามเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟลงยาเขียวเหนียวซับครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกหนึ่งสามเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกหนึ่งสามพี่รายการที่สามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีครับรายการที่สามสิบสามครับ ต่อมารายการที่สามสิบสี่ครับลงเป็นลงยาม่วงนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งแปดเจ็ดเก้าครับหนึ่งแปดเจ็ดเก้าพี่รายการที่สามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีพี่รายการที่สามสิบสี่ครับ ต่อมารายการที่สามสิบห้าครับนารายการที่สามสิบห้าครับเป็นเนื้อทองแดงโบราณผิวลมดำนี่ครับเลขคนเบอร์แปดศูนย์เจ็ดครับเลขคนเบอร์แปดศูนย์เจ็ดครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทจะส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านเลยครับนะนี่ครับพี่น้องวันนี้ครับเรามีแบ่งปันพี่น้องครับสามสิบรายการนะครับไอ้สามสิบห้ารายการนะครับชอบถูกใจรายการไหนสามารถปิดข้ามได้เลยพี่ใจน้องมีราคาแบ่งปันให้พี่น้องอยู่แล้วครับราคานี้พี่นะพระแท้บูชาได้สบายใจนะครับไม่ต้องอายใครเลยนะครับขอบคุณขอบใจขอบพระทัยทุกท่านนะครับนะขอบคุณมากครับที่คำอุดหนุนน้องวันนี้นะครับนะขอบใจจริงๆครับ